เออขอโทษนะคะคุณลุง ไม่ทราบว่าคุณลุงมาติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
Excuse me, uh, I lost my way. Can you hear me?
มันพูดอะไรเหรอคะบีมฟังไม่รู้เรื่อง
ผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน รีบออกไปเลยนะ ไม่ต้องมายืนพามอยู่ตรงนี้
You know?
ระวังนะฝน เดี๋ยวของเสียหาย เดี๋ยวจะโดนผู้จัดการกับคุณบีมดุ
ค่ะพี่ลูกหมู ฝนก็ระวังอยู่ค่ะ แต่ลังนี่หนักมากเลยนะคะเนี่ย
ไหวไหมฝน ถ้าไม่ไหววางก่อนนะ
เออฝนว่าฝนไม่ไหวอะพี่ ฝนขอวางก่อนนะ
ได้ได้ได้ค่อยๆวางนะ
โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยทำไมเราต้องมาทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่เราด้วยนะ ทำตั้งแต่พนักงานออฟฟิศจนถึงพนักงานยกของ
จริงฝน พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จ้างหนึ่งตำแหน่ง แต่ให้ทำทุกตำแหน่งในบริษัทเลย แต่พี่ชินแล้วล่ะ คุณบีมกับผู้จัดการเขาก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว เราเป็นลูกน้องเราก็คงต้องยอม
อืม พี่หมู เด็กฝึกงานอย่างฝนก็พูดอะไรไม่ได้มากเหมือนกัน พวกเขาสองคนยิ่งโมโหง่ายอยู่ด้วย
พวกเธอสองคนนินทาฉันอยู่เหรอ
เออเปล่านะคะผู้จัดการพวกเราแค่
ไม่ต้องมาแก้ตัว พวกเธอนี่นะขี้เกียจสันหลังยาวกันจริงๆ สั่งให้ทำงานแต่กลับมาอู้ ฉันหักเงินเดือนพวกแกดีไหมเนี่ย
เอออย่านะคะคุณบีม อย่าทำแบบนั้นเลยค่ะ แค่นี้พวกเราก็โดนหักหมดจนไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
ก็เรื่องของพวกเธอสิ ไม่ใช่เรื่องของฉันสักหน่อย
พอเถอะบีม เราเลิกดุพนักงานพวกนี้ดีกว่า เพราะพวกมันน่าจะกลัวเราจนหัวหดกันหมดแล้ว
ก็ได้ค่ะปีเตอร์ นี่ถ้าแฟนฉันไม่ห้ามนะ พวกเธอได้ไปนอนกองที่พื้นกันหมดแหละ
ไปครับบีม ผมเมื่อยหลัง ไปนวดให้ผมที่ห้องดีกว่า
ได้ค่ะ บีมว่างนวดให้คุณทั้งวันอยู่แล้วค่ะ
ไปครับ
ค่ะ อ๋อ วันนี้พวกเธอห้ามใช้ลิฟต์นะ บาย
ไม่เป็นไรนะฝน เดี๋ยวเราช่วยกันแบกขึ้นบันไดก็ได้
ค่ะพี่ลูกหมู
ดีไหมคะ
อืม คุณเอาสักชิ้นไหมบีม
ไม่เอาค่ะ คุณทานเลย เออ ปีเตอร์คะ
หืม
สัปดาห์หน้าทางสำนักงานใหญ่ เขามีงานเลี้ยงเชิดชูคุณธรรมพนักงานประจำปี บีมว่าสาขาเราทำงานดีขนาดนี้ แถมยอดขายในแต่ละเดือนก็ยังกระฉูดอีก โหย คุณต้องได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นแน่ๆเลยค่ะ
มันต้องแบบนั้นอยู่แล้วบีม ผมเตรียมตัดสูทรอไปงานแล้วเนี่ย
เออผู้จัดการคะ เออขอโทษนะคะ แต่ว่าตรงนี้ต้องใส่เป็นอะไรเหรอคะ ฝนสับสนนิดนึงนะคะ
โอ้ยฝน ไม่ต้องมาถามฉัน เธออยากรู้อะไรก็ไป search Google เอานู่น
จริง ไม่มี skill ความรู้รอบตัวเลยมั้ง
มาฝนเดี๋ยวพี่ช่วย อันนี้ใส่เป็นเลขนะฝน พอใส่เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาเรียบเรียงทีหลัง
ค่ะพี่ลูกหมูแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ลูกหมู
จ้า ไม่เป็นไร
นี่ลุง ลุงเป็นใครเนี่ย ทำไมถึงเข้ามาในบริษัทฉันได้
นั่นสิ หรือว่าเป็นขโมย
Uh,
คุณคะ ระวังบริษัทถูกยกเขานะคะ
เออขอโทษนะคะคุณลุง ไม่ทราบว่าคุณลุงมาติดต่อเรื่องอะไรเหรอคะ
Excuse me, uh, I lost my way. Can you hear me?
มันพูดอะไรหรอคะ บีมฟังไม่รู้เรื่อง
ผมก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
Could you mind helping me, please? Please?
พริกพักอะไรกัน จะมาขายพริกงั้นเหรอ ฉันไม่เอาหรอกนะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่จะมาเร่ขายของ
นั่นสิลุง รีบออกไปเลยนะ ไม่ต้องมายืนภาพอยู่ตรงนี้ มันน่าหงุดหงิด
What do you say? I just asked for help.
Where do you want to go, sir?
Do you have the name of place for us?
Yeah, yeah, I have.
ปีเตอร์คะ มันสองคนพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยอ่ะ เก่งกว่าเราอีก
Uh, uh, in my bag. <laughs> I want to go this place, you know? You know?
ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ฉันไม่อนุญาตให้ลุงมายุ่งวุ่นวาย
Why you are so mean? They just want to help me. Why you have to do this?
โอ๊ยหยุดพูด พูดอะไรก็ไม่รู้ ฉันฟังไม่รู้เรื่อง ปีเตอร์คะ มีว่าไล่ลุงแก่นี่ไปเถอะค่ะไม่ต้องไปสนใจแล้ว
ได้บีม
แต่ผู้จัดการคะคุณลุงเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ
นั่นสิคะ เดี๋ยวพวกเราช่วยคุยให้ก็ได้ไม่ให้คุณบีมกับผู้จัดการต้องเหนื่อยหรอกค่ะ
ไม่ต้องเสนอหน้าทำในสิ่งที่ฉันไม่ได้สั่ง เป็นแค่แม่บ้านกับเด็กฝึกงานอย่ามาอวดรู้ อย่ามาทำตัวออกนอกหน้า
ใช่ เพราะต่อให้พวกเธอทำดีแค่ไหนมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่ได้ทำให้พวกเธอได้เลื่อนตำแหน่ง <laughs> จำคำฉันไว้นะ เป็นคนดีใช่ว่าจะมีที่ยืน
เอาลุงโกโกไปได้แล้วนี่ถ้ายังไม่รีบไปจะโดนมวยชายเลยนะ
Go away
Oh, okay, <laughs> okay, okay. I'm sorry. I leave now. I leave now. Okay.
เอาพวกเธอสองคนมูยืนทำอะไร
ไปทำงานกันต่อสิ เร็วๆ
ค่ะค่ะ
พร้อมไหมบีมผมจะเปิดเมลของสำนักงานใหญ่อ่านแล้วนะ เรามีชื่อไปร่วมงานแน่นอน
พร้อมค่ะเปิดเลยค่ะ
เฮ้ย
อะไรคะคุณ
คนที่ได้รับรางวัลไม่ใช่ผมแต่เป็นยายลูกหมูกับยายฝนลูกน้องของเรา
บีมว่า น่าจะต้องมีอะไรผิดพลาด เราบุกไปที่งานเลี้ยงกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปบีมผมไม่ยอมปล่อยเรื่องนี้ไปง่ายๆแน่
ค่ะ
ไม่มีรายชื่อของพวกคุณ ยังไงก็เข้าไปในงานไม่ได้ครับ
แต่ฉันจะเข้า ยายแม่บ้านกับยายเด็กใหม่เข้าไม่ได้เลย
ใช่ อย่ามาขวางเลยดีกว่าพวกฉันจะเข้าไปในงาน
เอ้ยเข้าไม่ได้ครับเอ้ยฉันบอกว่าจะเข้าไปไม่ได้
ฉันบอกให้ไป
ไม่ได้ครับฉันบอกให้ปล่อยแฟนฉันไงผมไม่ปล่อยครับปล่อยอยู่นี่เอ้ย
ผู้จัดการมาได้ไงคะเนี่ย
นั่นสิคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องมาถามฉันหรอกฉันต่างหากที่ต้องถามพวกเธอ ฉันเป็นถึงผู้จัดการพวกเธอเสนอหน้ามาแทนฉันได้ไง
นั่นสิพวกเธอทำฉันขายหน้านะรู้ไหม ทำไมพวกเธอมาอยู่ที่นี่ได้ บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่ามันเป็นคำสั่งของใคร
ของฉันเอง มันเป็นคำสั่งของฉันเอง
นี่มันลุงต่างชาติคนนั้นเอง
ทำไมพูดภาษาไทยชัดจังไม่ได้เป็นคนต่างชาติหรอ
ไม่ใช่หรอกฉันเป็นคนไทย ฉันแค่ใช้ภาษาอังกฤษเพื่อทดสอบพนักงานสาขาของพวกเธอ ฉันแค่อยากจะรู้ว่านอกจากพวกเธอทำงานดีแล้ว ยังมีจิตใจดีกันอยู่หรือเปล่า แต่ก็ไม่เลย เธอสองคนนี่แรงน้ำใจ แถมนิสัยยังแย่ที่สุด ต่างจากหนูสองคนนั้นลิบลับ
นี่ลุงทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรลุงเป็นใครกันแน่
คุณกันพจน์ บอกเขาไปซิว่าฉันเป็นใคร
ผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณคือคุณปฏิพัฒน์ประธานบริษัท แอล เค ที ไงครับ
ประธานบริษัท
คนนี้เหรอคะที่เป็นท่านประธาน
ใช่ ฉันนี่แหละ
ประธาน ปีเตอร์คุณเป็นผู้จัดการคุณไม่รู้หรอว่าเขาเป็นท่านประธาน
ผมไม่รู้ ก็ท่านประธานเขาไม่ลงมาคุกคีกับพนักงานนี่
เอาละพวกเธอสองคนออกไปจากงานฉันได้แล้ว แล้วก็รีบไปเก็บข้าวของของเธอออกไปจากบริษัทด้วย
หมายความว่ายังไงครับเก็บข้าวของ
ก็หมายความว่าฉันไล่พวกเธอออกไง
ไล่ออก
ใช่ คนทำงานบนหลังคนอย่างพวกเธอ ไม่สมควรมีที่ยืนในสังคมไป ออกไปได้แล้ว
ปีเตอร์เราโดนไล่ออกแล้วค่ะ
ผมรู้แล้วคุณ
พวกหนูจำคำลุงไว้นะคนดีย่อมมีที่ยืนเสมอ
ค่ะคุณลุงพวกหนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน